สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เกสรพา เอฟ ซี มาชม การปลูกฟักทองพันธุ์บัตเตอร์นัท ซึ่งเป็นสายพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศครับ ปลูกแบบคลุมถุงดำที่ดินนะครับ เพื่อป้องกันหญ้า วัชพืชที่จะมารบกวนครับ สวยงามมากครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้นี่ครับขึ้นร้านแล้วครับ ร้านตอนนี้เสริมตะข่ายด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ เพื่อที่จะให้ง่ายในการเลื้อยของฟักทองครับ แต่ก่อนใช้เชือกเส้นเดียวเนี่ยครับ ฟักทองก็จะเลื้อยยากนะครับ ตอนนี้ก็เอาตะข่ายมาช่วยนะครับ เอฟ ซี ครับ พามาชม ทำแบบมาตรฐานเลยนะครับ อันนี้เป็นเสาต้นไผ่ที่เราปลูกไว้นะครับ นำมาใช้ครับ มันแห้งแล้วครับ นี่ครับ ปักเสาระยะสองเมตรครับ แล้วก็วางคานด้านบนครับ ขึงตะข่ายพร้อมกับเชือกครับ นี่ครับ เพราะว่าฟักทองพันธุ์นี้ครับ ลูกก็จะสวยครับ ลูกก็จะลูกใหญ่หน่อยครับพา เอฟ ซี เข้าไปชมข้างในครับ งามมากครับแต่ละแถวครับ ตอนนี้เริ่มจะออกดอกแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ทำแบบแปลงแบบมาตรฐานนะครับ มีทั้งหัวสปริงเกอร์ระหว่างร่อง แล้วก็สายน้ำหยดนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับกำลังสวยงามมากครับ เอฟ ซี ครับ ออกดอกแล้วนะครับ เอฟ ซี ออกดอกแล้วครับ ตอนนี้กำลังมีผู้ช่วยผสมเกสรนะครับ น้องผึ้งครับ ดอกกำลังสวยงามครับ นี่ดอกกำลังสวยงามครับ ยั่วยวนผู้ที่มาเยือนครับ น้องผึ้งก็มาช่วยผสมเกสรครับ เอฟ ซี เป็นแปลงผสมผสานเพื่อการเรียนรู้นะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ก็จะเป็น แถวนี้ก็เป็นมะเขือครับ อันนี้ก็ข้าวโพดครับ ป๊อปคอร์นข้าวโพดกำลังสวยงามครับ ฝั่งนั้นเป็นฝรั่งกิมจูครับ ริมสุดเป็นกระเจี๊ยบฝักครับ แล้วก็ชะอม ฝั่งนี้เป็น อุโมงค์ผักครับโดนพายุเข้าเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วครับ เหลือร่องรอยอยู่ครับ อุโมงค์นี้ก็จะมี บวบมีฟักมีแฟงครับ มี น้ำเต้า นี่ครับ ปูปลาก็ไม่มีนะครับ มีน้ำเต้าครับ ศูนย์เกษตรเพื่อการเรียนรู้ครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ฟักทองพันธุ์บัตเตอร์นัทก็กำลังออกดอกแล้ว ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว kaison Channel ก็จะถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเป็นระยะเป็นระยะ ว่าฟักทองพันธุ์บัตเตอร์นัทมีการเปลี่ยนแปลงมีการทำร้านการ ทำระบบน้ำยังไงนะครับ สวัสดีครับ